ถ้ามึงเป็น FC อาจารย์แขกมึงจะรู้เลยอาจารย์แขกให้ความสำคัญกับนางกวักมากกว่าทุกอย่าง
ใช่
สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่วัดหัวเขานะฮะ วัดหัวเขาได้อยู่ในอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เมื่อพูดถึงวัดหัวเขาเนี่ยสายมูรู้ทันทีแล้วว่าผมกำลังกล่าวถึงหลวงพ่ออิ่มนะฮะหลวงพ่ออิ่มนี่ท่านเป็นพระเกจิ คณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านไม่ใช่พระในพื้นที่นะครับเพราะว่าคนนอกจังหวัดสุพรรณบุรีบริเวณใกล้เคียงนี้ให้ความเคารพหลวงพ่ออิ่มด้วยกันทั้งสิ้น หลวงพ่ออิ่มนี่ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลายรายการด้วยกัน วัตถุมงคลของหลวงพ่ออิ่มรายการหนึ่งซึ่งถือว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลนั่นก็คือ พระแม่นางกวักครับบริเวณด้านหลังของผมเนี่ยฮะพระแม่นางกวัก นะครับมีคนจำนวนไม่น้อยมากราบไหว้นะครับขอในเรื่องโชคลาภนี้สมความปรารถนาเรื่องโชคลาภการทำมาค้าขาย ฉะนั้นในเมื่อเรามาถึง วัดหัวเขาแล้ว มาอยู่บริเวณที่พระแม่นางกวักท่านมีบารมีแล้ว เดี๋ยวเรามาขอโชคลาภกันว่า อีกไม่กี่วันเนี่ยจะเป็นวันแห่งความหวังความร่ำรวย หลวงพ่ออิ่มท่านจะเมตตาพวกเราให้เลขปลดหนี้อะไรครับ ผมจับเลขแรกนะฮะได้เลข7ครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขต่อไปนะฮะ0นะครับได้เลข0อีกเลขหนึ่ง9ครับนะฮะ709ยังไงก็ เพื่อนๆเป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะลองเอาไปเสี่ยงโชคดูเสี่ยงโชคแบบเบาๆนะฮะอย่าให้หนักหนาสาหัส เพราะว่าการเสี่ยงโชคนี้มันมีทั้งได้และก็ไม่ได้เข้าใจตรงกัน โอเคนะครับขอให้ความเป็นมงคลชีวิตเนี่ยจงบังเกิดกับเพื่อนๆทุกคนในเมื่อพูดถึงวัตถุมงคลในตำนานของพระเกจิจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วแน่นอนเลยครับมีอาจารย์คารวาสสายหมู่ท่านหนึ่งซึ่งท่านเป็นปรมาจารย์วิชาเหมาซานอันดับหนึ่งของสยามประเทศ ท่านอาจารย์แขกมันตัดสยามครับ วัตถุมงคลนางกวักนี่นะครับหรือพระแม่นางกวักเนี่ยท่านอาจารย์แขกก็สร้างไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุมงคลรายการนั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไง และต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนิตยสารแม่นาคและก็ช่องเจ้าพระยาชแนล ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณครับ
อย่างวัตถุมงคลวันนี้ที่ไลฟ์กันไปแล้วก็คือ นางกวัก
ค่ะ
อืม
พยัญนางกวัก มหาเสน่ห์
อ่า
อืม
เราใช้ชื่อว่านางกวักมหาเสน่ห์เพราะตำราเนี่ยโบราณก็คือนางกวักเป็นนางกวักแห่งมหาเสน่ห์
อืม
มหาเสน่ห์ในสมัยก่อนคนจะมีเสน่ห์ได้ ต้องมีออร่าในตัวเองแค่
อ่า
ถูกต้อง
มองก็ต้องชอบนี่
อ่าอ่าอ่า
ใช่
คือเรียกว่าเสน่ห์
อ่าอ่า
ค่ะ
คนที่มีออร่าในตัวเอง คือคนบางคนไม่สวยหรอกแต่มีออร่าในตัวเองคนมองแล้วเอ้ยน่ารักเอ้ยมองแล้วน่าดึงดูด
อืม อ่าอ่ามีเสน่ห์
มองแล้วน่าสนใจ
อืม
อืม
ถามว่า เองส่ง คนที่เองคิดว่าสวย
อืม
ไปประกวดนางงามจักรวาล
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นนางงามจักรวาลคือต้องสวยทุกคน
สวย ใช
อืม่
นี่คือมองอย่างนี้นะ
อืม
อ่ะ
ต้องสวยทุกคน แต่ทำไมนางงามบางคนเองมองมันไม่สวย
เออใช่
อืม
เองมองแล้วทำไมไม่สวย
เออ
โดยเฉพาะที่เห็นได้ชัดคือนางงามจักรวาลคำว่านางงามจักรวาลคือทั้งโลก
ทั้งโลกอืม
อืมอืมอืม
ทั้งโลก
อืม
เราเป็นคนเอเชียมองฝรั่งบางคนมองฝรั่งสวยบางคนมองฝรั่งไม่สวย
เออใช่ใช่
อ่าใช่
เราเป็นคนอินเดียเรามองฝรั่งสวยมองฝรั่งไม่สวยเราเป็นคนฝรั่งมองคนไทยไม่สวยมองคนอินเดียไม่สวย
อืมอืม
อืม
แต่ในการที่จะเป็นนางงามจักรวาลได้คือ มึงต้องมีเสน่ห์ในตัวเอง
อืม
อืม
ภาษาคนไทยคือมึงต้องมีมนต์ขลังในตัวมึงเอง
มนต์ขลังในตัวอืม
ก็คือคนเห็นปุ๊บมึงต้องมีออร่า
คนเห็นคุณรัก
อ่าอ่าอ่า
ต้องมีเสน่ห์เลย
ค่ะ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นคำว่ามหาเสน่ห์เสน่ห์ก็พอประมาณแล้วมหาเสน่ห์นี่คือยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่
อืม
คนที่ถูกกล่าวขานในสมัยอดีตว่าเป็นบุคคลที่มีมนต์มหาเสน่ห์ไม่ว่าใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครข้อนิยมใครเห็นก็นิยมชมชอบมหาเสน่ห์ถึงขั้นว่าไม่ใช่แค่แต่ตัวเองต่อให้คนคนหนึ่งคนใดไปเป็นเพื่อนคนคนนั้นก็ยังได้รับความเป็นมหาเสน่ห์ลงไปในตัวเองด้วย
อืม
ในสมัยอดีตยกยอแค่นางกวักเท่านั้น
หนักกว่าอืม
เพราะฉะนั้นวิชานางกวักเนี่ยคือที่สุด
อืม
ของวิชาไสยศาสตร์โบราณที่ว่าด้วยเรื่องมนต์มหาเสน่ห์
ครับ
มหาเสน่ห์ที่นี้เราจะเห็นว่านางกวักเอาไปค้าขายก็ได้
ใช
อ่าใช่
่
เอาไปเป็นเมตตามหานิยมก็ได้
ค่ะ
ใช่
ไปกันภัยพิบัติกันภัยก็ได้เหตุผลคนจะมาปล้นเห็นกลับมารักไม่ปล้นแล้ว
อ่า
อืม
คือความรักนี่คือเป็นทุกอย่าง
มหาเสน่ห์ อืมอืม
คนโกรธจะมาฆ่าเห็นปุ๊บไม่ฆ่าแล้ว
ไม่ค่าแล้ว
อืม
ไปเกิดเมตตามหานิยมครูบาอาจารย์ถึงบอกว่า
อืม อืม
ในวิชาทั้งหมดทั้งสิ้นวิชาเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เนี่ยคือที่สุด
อืม
ไปไหนก็ไม่อด
อืม
ไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยจะเดินไปในที่มีอันตรายใครเห็นก็เตือน
อืม
ค่ะ
อืม
มันที่สุดแล้ว
อืม
แต่เรียนยากที่สุด
อืม
อืม
เพราะว่ามันต้องมีออร่าในตัวของคนที่สร้างด้วย
ถูก
อ่า
คนที่สร้างวิชาพวกนี้มันต้องมีออร่าในตัวเอง
อืม
มีออร่ายังไงคือ ต้องมีเสน่ห์ในตัวเองเหมือนกันใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็รักใครเห็นก็นิยมชมชอบใครเห็นก็เชื่อฟัง ต้องมีออร่าในตัวเองก่อนที่จะไปสร้างเรื่องพวกนี้
อืม ครับ
ก็คือสร้างวิชานางกวัก
ครับ
ถามว่านางกวักอาจารย์แขกให้ความสำคัญไหม บอกเลยนางกวักไว้ความสำคัญมากกว่าทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
มากกว่าทุกอย่าง
ใช่ใช่
ถ้ามึงเป็น FC อาจารย์แขกมึงจะรู้เลยอาจารย์แขกให้ความสำคัญกับนางกวักมากกว่าทุกอย่าง
ใช่
ใช่
เบอร์หนึ่ง
ยกตัวอย่างเช่นอันดับที่หนึ่ง โลโก้รายการเนี่ย มึงดูดิดูหน้าจอมึงแล้วตอนเนี้ย
เออเป็นรูปอะไร
นางกวัก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อาจารย์แขกทำหนังสือ เล่มแรก
อืม
หนังสือมันตสยามเล่มแรก
อืม
เล่มหนึ่ง
วัตถุมงคลที่
เล่มหนึ่ง
ปฐมฤกษ์
แจก
นาง
เหรียญ
นางกวัก
กวัก
นางกวัก
อืม
เห็นไหม
ใช่
ค่ะ
ร้านอาจารย์แขกทุกร้านไม่เคยขาดนางกวัก
นางกวักอยู่ที่ร้านอืม
ว่าเลยไม่เคยขาดนางกวัก ไม่ว่าอาจารย์แขกจะทำอะไรใครให้อาจารย์แขกไปลงเสาเอกบ้าน มึงจะรู้ทันทีเลยว่า
เออนางกวัก
กูจะเอานางกวักใส่ลงไปในเสาเอกมึงเลยทันทีทุกเสาด้วย
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นางกวักที่กูใส่ลงไปก็คือนางกวักที่กูสร้างเอาไว้ของวัดพุตู
ใช่ใช่
ค่ะ
ก็คือนางกวักมหาเสน่ห์
อืม
ใส่ไว้ทุกเสาเลย
เซ็นพัก เซ็นพักเปิดละ
หนำซ้ำพอเสร็จแล้วปุ๊บยังใส่ไว้บนยอดเสาด้วย
เออ
ใช่
หล่อเสาเสร็จยังใส่ได้เสายังหล่อไว้บนยอดเสาด้วย
เพราะเซ็นพักเปิดร้านจากก็ให้นางกวักด้วยนะ
ให้นางกวัก
ใช่
เออจากก็ให้นางกวักเขาอีก
ใครมาร้านที่เปิดวันแรกอาจารย์แขกก็แจกเหรียญนางกวัก
เออจากก็ให้นางกวักอยู่ดี
เนื้อจ้าน้ำเงินด้วย
เออใช่ใช่ใช่
อืม
เห็นไหมเนื้อจ้าน้ำเงินด้วย
ใช่ ใช่ใช่
แม้กระทั่งไอ้หมวยยังใส่นางกวักเลยนะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ถูกต้อง
ไอ้หมวยเดินไปหาอาจารย์แขก จานหนูขายไม่ดีเลยหมวยมึงเชื่อกูล่ะเนี่ยมึงเอานางกวักที่แจกหนังสือเล่มแรกในแขวนคอนะจ้าเงินกูให้เหรียญนึง
อืม
รู้สึกกูเรียกให้ด้วยนะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมกูเรียกให้
ใช่
168
เลย
168ด้วย
กูเรียกแล้วก็ให้เลข168เนี่ยมึงใส่เลยหมวย
อ่า
ใช่ใช่ 168
มึงต้องใส่เท่านั้นแล้วมึงจะรู้ว่าดียังไง
ใช่ใช่
โอ้ไอ้ก๊อฟเนี่ยให้พระไอ้หมวยว่าเลยแหละสุดท้ายหมวยก็เอานางกวักมาแขวน
ใช่ใช่ใช่
อืม
บอกว่าอาจารย์ ไม่แขวนไม่ได้เงิน
ใช่ใช่
ก็ได้กูบอกมึงแล้วหมวยว่านางกวักอาจารย์แขกที่สุด
ใช่
ด้วยเหตุผลที่ว่านี่คือความลับส่วนตัวแล้วก็เคยบอกใครนะ แม่กูเนี่ย
เนี่ย
แม่กูแท้ๆเนี่ย
แม่อาจารย์เหรอ
เป็นร่างทรงนางกวัก
อ่า เออใช่เหรอ
จริง
ไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้หรอกแม่กูเนี่ยเป็นร่างทรงนางกวัก
อ๋อถึงว่าทำไมอาจารย์แบบถึงผูกพันกับนางกวักอะไรก็นางกวักเออ
มีความผูกพันอืม
คือแม่กูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแม่กูเนี่ยเป็นร่างทรงนางกวักกูก็
อาจารย์ไม่เคยเล่าให้ฟังเลย
ไม่เคยกูไม่เคยเล่าให้ใครฟังอ่ะ
เอออาจารย์ไม่เคยเล่าให้ฟังอยู่กับอาจารย์มานานไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เชื่อมึงเจอแอดมึงถามไปแอดเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อเออได้ได้
มึงเจอแอดไอ้ดำเนี่ยไม่ทันละ
อ่าอ่า
อืมอืม
เพราะว่าแกไม่ทรงแกนางฝากมาทรงแกแค่5 ปี
โอ
อ๋อไม่แค่สอง้ห้าปีเหรออาจารย์อ๋อ
5 ปี สมัยก่อนน่ะพ่อกูออกเรือเป็นไตเรือ
ครับ
ออกเรือเนี่ย มันไม่สามารถรู้ว่าพ่อเนี่ยจะกลับมาวันไหน
อืมอืมอืม
อ๋อเพราะว่าเราไม่รู้ระยะว่า
เราไม่รู้หรอกว่าเรือจะกลับมาวันไหน
อ่าเจอพายุจะกลับมาวันไหนเราระบุวันไม่
ใช่
คือ
ได้
ไม่สามารถติดต่อกันได้
มันไม่มีกำหนดว่ามึงจะ20 วันมึงจะ 3
อ่า
อ่า
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ใช่ใช่ใช่
<coughs> แต่ทุกก่อนเรือพ่อกูจะกลับเนี่ย นางกวักจะมาลงทรงแม่
อ๋อทุกครั้งเลยอาจารย์
อืม
ทุกครั้งแล้วจะบอกเลยว่าพ่อจะกลับอีก2 วันอีก3 วันก็จะบอกหมดเลย
อ๋อประมาณอีก2 วันกลับนะอย่างเงี้ยเหรอ
บอกมาเพื่ออะไรว่าให้เก็บบ้าน
อ๋อให้เรียบร้อยอย่างง่ายๆอ่าอ่าอ่า
เก็บ ให้เรียบร้อย แล้วก็ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว
นั่งกวักที่ลงแม่อาจารย์นะนะอืม
ใช่ฮะ เขาเอ๊ะแล้วหิ้งนางกวักเนี่ยกูเป็นคนปัดกวาดเช็ดถูเอง
อ๋อ
กับพี่สาวอีกคนหนึ่ง
หิ้งอาจารย์ใช่ไหมไอ้หิ้งนางกวักหิ้งนางกวักของแม่
หิ้งแม่ ของแม่เนี่ยคือกูเป็นคนทำความสะอาดเอง
อาจารย์เป็นคนทำเอง อืมอืม
คราวนี้กูก็เลยมีความผูกพันกับนางกวัก
อืม
แม้กระทั่งว่ากูไปสอบเข้าโรงเรียนสมุทรปราการรอบสอง
อืม
คือตอนนั้นจบม.3 มา จากหาดอมราแล้วจะไปสอบสมุทรปราการรอบสอง
อืม
โรงเรียนสมุทรปราการเนี่ยสอบเข้ายากมาก
เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดไหมอาจารย์อ๋อโอเค
ประจำจังหวัดโรงเรียนชายประจำจังหวัดสอบเข้ายากมาก
ครับ
รอบแรกว่ายากและรอบสองยากกว่าเพราะรับจำนวนน้อยกว่า
เพราะคนมันจะน้อยกว่าเพราะรอบแรกเราไปแล้วอ่า
น้อยกว่า กูก็ไปขอนางกวักเนี่ยขอแม่นางกวักว่า อยากเรียนโรงเรียนเนี่ย
อืม
แกก็มาให้เห็นในฝัน
อืม
ทำไมนะมาให้เห็นในฝัน
อืม
แล้วก็บอกไปสอบนะลูก
อืม
กูได้คนที่สี่
เหรออาจารย์ได้คนที่สี่เหรอ
รับ14 คนกูได้คนที่สี่คนสอบ 700
โอ้โห คนน้อย โอ้โห
ก็ถึงบอกไงว่า
อาจารย์ไม่คิดว่าอาจารย์เก่ง
คือประสบการณ์กับอาจารย์นางกวักอาจารย์แขกนี่คือมหาศาลมาก
เบาถามว่าอาจารย์ไม่คิดว่าอาจารย์เก่งมั้งอะที่สอบเข้าเอกอะ
โอ้ยากยาก
ยากยาก
บอกเลยคือคนเรามันต้องยอมรับสภาพตัวเอง ยากยากยากบอกเลยยากยากมากเลยแหละไม่ใช่ยากธรรมดายากมาก
เออยาก โห 1 ต่อ 7 1 ต่อ
ใช่
70
แผนกคณิตวิทย์ด้วย
วิทย์คณิตด้วยโอ้โห1 ต่อ 70
ยากมากอ่ะยากยากเลยอ่ะใช้คำว่ายากได้เลย ที่เห็นเนี่ย
อืม
ยันเนี่ย
อืม
โครงยันนะโครงยันไม่ทั้งหมด
ค่ะ
อืม
ฐานล่างองค์นางกวักแล้วก็ฉัตรสามฉัตรเนี่ย
อืม ฉัตรสามฉัตรโอเค
ฐานล่างยันฐานล่าง
ฐาน ยันฐานล่าง
ฉัตรสามฉัตร
ฉัตรสามฉัตรอ่า
แล้วก็ท่านั่งเนี่ย
อ่า
อยู่ในตำราหลวงพ่อคน
อ๋อ
ก็คือเป็นยันนางกวักของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลหรือวัดหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน
วัดเครือวันที่เรารู้จักเนี่ยอันนี้คือใช้ตำราท่านมา
ใช่ อันนี้คือ เขามีฉัตรสามฉัตรพร้อมยันพวกนี้
คือ ยันโคง
ยันโคง
ยันฐานเนี่ยกับยันสามฉัตรคือวิชาของหลวงพ่อคนหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันที่อาจารย์ดึงออกมา
ใช่
คือยันเนี่ยอาจารย์ดึงแต่ละอย่างแต่ละอย่างมา
ส่วน แล้วก็อาจารย์ที่กูว่าเมื่อกี้
ก็คือยันมา
อยู่ในนี้ทั้งหมด
โอ้โห ที่อาจารย์ยังพูดไปไม่หมดก็คืออยู่ในนี้เหมือนกัน
อยู่ในนี้หมดแล้ว
โอ้โหคืออาจารย์อยากดึงหัวใจของแต่ละยันออกมา
ใช่โดยยึดหลัก ที่เราศึกษามาโดยยึดหลักความเป็นมงคลชั้นสูง
อื
ก็คือนางกวักเนี่ย
ม
เป็นเทพชั้นสูง
อืม
มีฉัตรสองข้าง
อืม
ก็คือฉัตรเงินฉัตรทอง
อืม
คนที่มีฉัตรเงินฉัตรทองพระประธาน
อืม
หรือเจ้าขุนมูลนายชั้นสูง
อ่าใช่ใช่
จะมีฉัตรเงินฉัตรทอง
ครับ
แล้วก็มีสัพพทน
สัพพทน
ที่กลางอยู่ข้างบน
อืม
ที่เป็นฉัตรอันบนเนี่ย
อืม
อันเนี้ยจะมีสำหรับคนที่มี เขาเรียก
ยศถาบรรดาศักดิ์
อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์เท่านั้น
ยศถาบรรดาศักดิ์
ไอ้ข้างบนเนี่ย
มียันด้วย
จะมีคาถา
มีคาถาหมด
เตชะสุเนก็คือหัวใจพุทธเจ้า10 ชาติ
อืมเฉพาะฉัตรกลางนี่ใช่อาจารย์อ่า
ฉัตรกลาง ก็คือเป็นหัวใจพุทธเจ้า10 ชาติ
อืมอืม
พระพุทธเจ้า10 ชาติคือ10 ชาติแห่งที่พระพุทธเจ้าสร้างความเพียร
สิบชาติก็พระเวสสันดรอะไรพวกนี้ก็หมด
พระเวสสัน
ใช่ไหมสิบชาติที่สร้างว่าความเพียรก็อยู่ในนี้ทั้งหมด
ใช่ นั่นแหละ อยู่ในนี้ก็คือเป็นอยู่ในคาถาบทนี้
โอ้ โอเคโอเค
คือความเพียรแห่งการที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้
อืมอืมสิบชาติอยู่ใน
ค่ะ
อยู่ในนี้
นี้ อ๋อ
ก็คืออยู่ในตัวคาถาอยู่ในรูปลักษณ์ของสัพพทนอันนี้
อืมอืม
ซึ่งเป็นกลางเหมือนเป็นเสวตฉัตร
อืม
เหมือนในบุญบารมีอันกว้างใหญ่ไพศาลของนางกวัก
ครับครับอืม
แล้วก็ ฉัตรเงินฉัตรทองเนี่ย
อืม
เป็นหัวใจอภิธรรม7คัมภีร์
ทั้งสองอันอันล่าง
สองข้าง
ทั้งฉัตรเงินฉัตรทอง
ซ้ายก็คือเดินหน้าและถอยหลัง
อ๋อโอเคใช่ใช่ใช่เดินหน้าถอยหลังใช่
เดินหน้าและถอยหลัง แล้วก็ข้างล่างเนี่ยว่าด้วยเรื่อง
ฐานล่างใช่อาจารย์
ฐานล่างเนี่ยว่าด้วยเรื่องหัวใจแห่งฤาษี
อ่า หัวใจแห่งฤาษี
ก็คือนางกวักแต่เป็นลูกฤาษี
อ่าใช่ใช่ใช่ปู่เจ้าเขาเขียว
ปู่เจ้าเขาเขียว ก็คือเป็นแล้วฤาษีเนี่ยเป็นเทพแห่งเมตตามหานิยม
อืมอืม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
อืมครับ
ก็เปรียบเสมือนว่าเอามาเป็นหลักแล้วก็ ยันที่ลายล้อมทั้งหมดเนี่ยคือแต่ละอาจารย์ที่เรียนมายัดเอาไว้นี้หมดเลย
ทั้ง10กว่าอะไรที่ไม่เอ่ยที่ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้เอ่ยถึง
นี่ยังไม่เอ่ยอีก
ใช่
ก็คืออาจารย์ก็ดึงแต่หัวใจของยันแต่ละที่อาจารย์มาใส่ในพยัญชนะนี้
ใช่ ไม่มีแต่หูจีนอย่างเดียวจีนหูจีนก็มีอย่างกว่านะ
แต่อาจารย์ไม่ได้เอามาอย่างเดียวที่
ไม่ใส่เพราะเดี๋ยวมันมั่ว
เดี๋ยวมันมั่ว
อ่าอ่าค่ะ
สายที่อาจารย์เรียนมาทั้งหมดจะใส่ในนี้หมด
อยู่ในนี้
ที่
อืม
อยู่ในนี้
ไม่ใช่สายจีนนะ
ใช่แต่ เราก็เลยลงตาประทับจีน
อ๋อลื
อ
เหมือน
ม
งตาทับจีนให้
กับซ่อนเอาไว้ซ่อนวิชาไว้ว่าเนี่ยมันมีวิชาของสายจีนด้วยนะ
อ่า อืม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 
ค่ะ
แล้วก็ลงลายนิ้วมือประทับสัญญาเรื่อยไว้
อืม
และที่สำคัญคืออันเนี้ยมันเป็นวิชาก็เปรียบเสมือนต้นวิชาก็คือแม่ที่เป็นร่างทรง
อืมอืมอืม
ค่ะ
ก็เลยลงตาประทับตัวเองเอาไว้ในนั้นอ่านว่าพิพิเชษอังสุนา
อ๋อนี่คือตาของอาจารย์เองใช่ป่ะอ๋ออัน
ชื่ออาจารย์เลย
ไม่ได้ลงไม่เคยไม่ค่อยลงประทับในอะไรเลยไม่เคยมาปั๊มในอะไร
นี้ตา เคย ในมาตาเคยปั๊มอย่างอาจารย์
น้อยมีอยู่ชิ้น
มี มี
อ๋อไม่อยู่ชิ้นสองชิ้นอ๋อนี่อาจารย์ประทับตาให้
สองชิ้น อันนี้ก็คือให้รู้ไว้ว่าเป็นวิชาต้นตระกูล
อ๋อต้นคุณของอาจารย์แขกอะง่ายๆอ๋อโอเคโอเค
ก็คือปั๊มเอาไว้ และที่สำคัญก็คือ
ข้างบน
บนสุดเนี่ย
อืมที่กลมๆอ่ะ
เขากูเวนไหมอะ
ก็คือเป็นท้าวกุเวร
กะแล
เงินท้องโชคลาภพระรูปครั้ง
ว
อยู่ในเศวตฉัตรเลยก็คือ
เวียนขึ้น อ่า
กลางด้วย ทรัพย์มหาศาลของท้าวกุเวรไปเลย
อืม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 แล้วก็มีนิ้วประทับนิ้วอาจารย์
แล้วก็ลงลายนิ้วมือไว้เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่อง ยันจีน
อืม
นะ
โอ้โหต้องบอกว่า
อันนี้ก็คือเต็มสุดอ่ะ
เต็มสูบจริง
เทปนางกวักนี่แม่ง
อันนี้คือ
สุดยอด
ที่ ที่สุดของยันนางกวักของอาจารย์แขก
ที่สุด
ค่ะ
ตั้งแต่อาจารย์
ของที่สุด
ที่สุดแล้วแหละ
แขกทำนางกวักมาเท่านี้
อ่ะ
นะ
เนี่ยอาจารย์พูดเมื่อกี้มีคนถามเลยว่าถ้าเหรียญที่อาจารย์แจกที่เคยเช่าหนังสือครับเทียบกันเนี่ยได้ไหม
โอ้ไม่ต้องเทียบ
เพราะฉะนั้นแค่เนี้ยฟังแล้วคนละเรื่อง
คนละแบบค่ะ ใช่คนละเรื่องเลยอันนั้นคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยต้องบอกว่าคนละเรื่อง
ไอเหรียญนั่นน่ะมันเป็นเหรียญวิชาพ่อได้เขียวัดห้วยเงาะ
อืม
คนเดียว
คนเดียว
ใช่ รวมถึงที่พระกฐินด้วยพระกฐินเนี่ย
พระกฐินเป็นวิชาของอาจารย์ค้าวัดควนโสควรเนียง
คนเดียว
อืม
แต่อันเนี้ยทุกองค์ทุกคนที่อาจารย์เรียนมา
ถูก
เพราะว่า
รวบรวมทั้งหมด
อาจารย์ค้าวัดควนโสควรเนียงเนี่ยเรียนวิชานางกวักคู่กันกับ อะไรที่ดังๆของสงขลาหลวงนางกวัก อะไรหลวงพ่ออะไรดังๆอ่ะ สงขลานึกไม่ออกอีกแล้ว
ตายไม่รู้เรื่องเลย
นะ
หลวงพ่อปอดวัดหัวป่า
อ๋อหลวงพ่อปอด
นางกวักใต้แพงที่สุดคือนางกวักหลวงพ่อปอดวัดหัวป่าองค์เป็นแสนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห
อาจารย์ค้าวัดควนโสเนี่ยก็คือเรียนวิชาเดียวกันกับหลวงพ่อปอดวัดหัวป่าศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน
วิชาเดียวกันเลย
เรียนจากอาจารย์คนเดียวกันเลย
ศิษย์ ก็คือศิษย์พี่ศิษย์น้องกันอ่ะ
ใช่เรียนจากคนเดียวกันเลยแล้วก็วิชาเหมือนกันด้วย
อ่า
และคราวนี้เราก็เลยทำพระทรงกฐินเนี่ย
อ่า
โดยใช้ตำราการทำพระของหลวงพ่อปอดวัดหัวป่ากับอาจารย์ค้าวัดควนโสควรเนี่ยแต่กูไม่ได้เรียนกับหลวงพ่อปอดนะ
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
กูไม่ต้องไปโม้ใส่เขาเพราะกูไม่
อ่า
อืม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 
ได้เรียน
เพราะอาจารย์เรียนอีก
อืม
แต่กูเรียนกับอาจารย์ค้าวัดควนโสควรเนียง
องค์นึง รูป
ค่ะ
สงขลา
ทรงเดียวกันเนี่ยอาจารย์
ยังไงนะ
พระที่อาจารย์ทำกฐินแจกมันรูปทรงเดียวกับ
นี่ไงพระที่แจกนี่
หลวงพ่อปอด ไม่มันรูปทรงเดียวหลวงพ่อปอดไหม
รูปใช่รูปทรงเดียวกับหลวงพ่อปอด
ที่อาจารย์พูดคือรูปทรงเดียวกันใช่ไหม
รูปทรงเดียวกันกับหลวงพ่อปอดเนี่ยแต่หลวงพ่อปอดเขาจะเป็นเนื้อผงเนื้อว่านกูทำเป็นเนื้อผงมหาเสน่ห์
โอเค แต่เนื้อผงของอาจารย์นะต้องบอกว่าทำมาอาจารย์ทำมากี่ปีละ
โอ้
องค์เนี้ย
โอ้ตั้งแต่มหาภูสิทธิ์ลูกนิมิตอ่ะ
ต้อง 4-5 ปีนะ
เกิน
ประมาณนั้นนะ5
น่าจะเกินประมาณ
แต่
ปี
5 ปี
กิน ยังหอมจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่ประมาณ5 ปีอืม
เพราะมหาเสน่ห์ได้กินต้อง
เนี่ยกินยังหอมจังเลย
มันต้องเกิน5 ปีว่าตอนนี้มีตังค์5 ปีแล้ว
ก็ประมาณนั้นแหละตีว่า5 ปีอ่ะ
ประมาณอ่ะแต่กลิ่นมันยังหอมเลยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะพวกหอมพวกนี้มันจะหอมอยู่ไม่กี่ปีนี่เต็มที่นะ
ใช่ใช่ ถูก ใช่ใช่
แต่เนี้ยยังหอมอยู่เลยอ่ะ
เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือนางกวักในสไตล์เห็นตูมปุ๊บรู้เลยของอาจารย์แขก
อันนี้สุด
ไม่
ถูก
ยอด
ซ้ำใครเลย
อันเนี้ยสุดอันเนี้ยสุด
สุด
อันเนี้ยสุดจริง
ไม่ซ้ำใครเลย
แล้วเมื่อกี้ถ้าใครดูไลฟ์สดได้ยินเสียงไหมก๊อกแก๊ก